กระบวนการแอปเงินกู้หรือว่าเว็บไซต์เงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมายนั้นมีหลากหลายรูปแบบนะครับ เรื่องนี้เป็นอย่างไร วันนี้ผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะฮะอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์เผื่อว่าใครเนี่ยเข้ามาอ่าน แล้วก็จะได้มีการป้องกันตนเองด้วยนะฮะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเข้าไปสถาบันการเงินที่ไหนอย่างไร หรือว่าต้องไปกู้เงินนอกระบบหรือเปล่าอย่างนี้นะฮะโอกาสความเสี่ยงที่คุณจะเป็นหนี้สูงมากนะ แล้วมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเกิดความทุกข์ ยากเย็นแสนเข็ญมากขึ้นกว่าเดิม แล้วรูปแบบของกระบวนการแอปเงินกู้นั้น หรือว่าเว็บไซต์เงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมายนั้นมีหลายอย่างนะบางคนคือว่าแค่ไปโหลดนะฮะปรากฏว่าเงินเข้าเลย นี่ตามรับแจ้งมาหลายคนมากนะ หรือว่าคนเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ฮะต้องเสียเงินให้มันก่อนนะครับ ถึงจะโอนมา และมีการโอนเงินมาให้ไม่ได้เต็มจำนวนตามที่มีการขอกู้เอาไว้ นะฮะ ผมได้คุยกับคนที่หลบหนีมาจากที่กัมพูชาก็เป็นคนไทยนี่แหละฮะ เขาอ้างว่าเขาถูกหลอกเขาไปทำงานที่ต่างประเทศที่กัมพูชา นะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไปทำงานไม่ตรงปกครับ แล้วก็ไปอยู่ในกระบวนการนี่แหละแอปเงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมายนี่แหละฮะ มีการสร้างเว็บไซต์นะ อืมเพื่อที่จะมาลวงผู้คนยิง ad โฆษณาเลย ดังนั้นใครกำลังที่จะกำลังหาเงินอยู่เนี่ย นะไถฟีดอยู่ดีๆฮะในสื่อออนไลน์เจอโฆษณานี้ไปกดเข้าไปปุ๊บเท่านั้นแหละฮะเสร็จเลย นะครับ ก็จะมีในส่วนของคนที่โหลดแอปมานะครับ อาจจะเสียเงินไปก่อน แต่นี่ฮะจำเอาไว้ว่าคุณยืมเงินเขาอ่ะคุณจะไปเสียเงินก่อนได้ยังไง ค่าธรรมเนียมมันอ้างนู่นอ้างนี่ไม่ต้องไปเชื่อ แบบนี้มันโกหกครับ เราจะยืมเงินใครต้องได้จำนวนเต็มสิฮะจะไปหักได้ยังไง นะฮะแล้วถ้าเกิดว่ามันมีการทวงถามมาหลายรอบนะ ทุกทีเนี่ยตามกฎหมายแล้วคือได้แค่รอบเดียว แต่มันทวงถาม สองสาม รอบขึ้นไปนั้นผิดกฎหมายแล้ว อย่างนี้นะฮะ ดังนั้น อย่าเข้าไปอยู่ในวงจร ที่เกี่ยวข้อง กับเงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าหลายคนถูกลงข้อมูลไปแล้วถูกไปประจานแบบนี้ นะฮะหากว่าใครเป็นผู้เสียหายนะครับ คุณต้องแคปหลักฐานต่างๆเนี่ยส่งมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม นะครับ หรือว่าจะไปสภ.สน.ในพื้นที่ก็ได้นะครับ